Edelweiss, Edelweiss.
สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สาม เกรด เก้า ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกร้องเพลง Insight เพลง Edelweiss กันนะครับ เพลง Edelweiss Edelweiss คืออะไรนะครับ Edelweiss คือชื่อของดอกไม้ดอกหนึ่ง เป็นดอกประจำชาติของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โดยคนแต่งริชาร์ด โรเจอร์สนะครับ เป็นคนอเมริกา ไปแต่งให้สวิตเซอร์แลนด์นู่นนะครับ อย่างแรกเลยเรามาดูที่กุญแจนะครับ เป็นกุญแจซอลหรือ treble clef นะครับ ต่อไปจังหวะนะครับ สาม สี่ นะครับหนึ่งห้องมีทั้งหมด สาม จังหวะนะครับ นี่อันนี้ สอง จังหวะ อันนี้ หนึ่ง จังหวะนะครับ Key signature ไม่มี sharp ไม่มีแฟลตนะครับ แปลว่าเป็นคีย์ C ปกตินะครับ ต่อไปเรามาดูเครื่องหมาย accidental ทั้งหลาย เจออะไรไหม มีแค่ repeat นะครับ repeat ตรงนี้เนาะแล้วก็มีประตู หนึ่ง ประตู สอง แถมไม่บอก repeat ไว้ด้วยนะครับ นิดหนึ่งผิดพลาดกันได้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เรามาดูโน้ตกันเลยดีกว่า ตัวแรกเลยนะครับ โน้ตตัวมีใช่ไหมครับ มี สอง จังหวะสีขาวนะครับ ต่อไปเป็นตัวโซนะครับ สุดท้ายสูงๆนี่คือตัวอะไร ตัวเลนะครับ นี่คือตัวโด โซ ฟา นะครับ เอาแค่นี้ก่อนเป็นกลุ่มเล็กๆก่อนนะครับ มี โซ เล ใช่ไหมครับ โด โซ ฟา นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ กลุ่มที่สองนะครับ มี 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 ฟา โซ ลา นะครับ แล้วก็โซ นะครับ สังเกตนะครับ ดูกรุ๊ปง่ายๆ ด้วยคำร้องนะครับ คำร้อง Edelweiss Edelweiss ใช่ไหม มีเครื่องหมายคอมมาแปลว่ามันเป็นกรุ๊ปหนึ่งนะครับ เนี่ย every morning you greet me แล้วก็จุดไหมเป็นกรุ๊ปหนึ่งนะครับ ต่อไปตัวอะไร มีเหมือนเดิมนะครับ เหมือนอันแรกเลย เหมือนเลยครับ มี โซ ใช่ไหม เล เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลย โด โซ ฟา แล้วก็เป็นมี โซ โซ ลา ที โด สอง สาม โด ครับ ลืมสอนนะครับ โน้ตที่ปะจุดนะครับ ตัวขาวปะจุดมีค่าทั้งหมด สาม จังหวะนะครับ หนึ่งห้องเต็มๆเลยเนาะถึงนี่จบมีละ meet me จบแล้ว ครึ่งเพลง ง่ายไหมครับ คราวนี้เรามาลองใส่ทำนองดูนะครับ ครึ่งเพลงแรกมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ตั้งแต่แรกนะครับ นับสามนะครับ หนึ่ง สอง ไป มี โซ เล โด โซ ฟา มี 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 ฟา โซ ลา โซ มี โซ เล โด โซ ฟา มี โซ โซ ลา ที โด โด กลุ่มแรกนะครับ ประมาณนี้ มันบอกให้ร้อง slowly นะครับ มันก็เลยต้องร้องช้าๆหน่อยนะครับ ร้องเร็วไปมันก็จะไม่เพราะนะครับ จริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลงเพราะๆซึ้งๆ ไว้จีบสาวอะไรอย่างนี้นะครับ ว่ากันไป อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง ลองดูนะครับ หนึ่ง สอง ไป มี โซ เล โด โซ ฟา มี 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 ฟา โซ ลา โซ มี โซ เล โด โซ ฟา มี โซ โซ ลา ที โด โด จบแล้วสำหรับครึ่งเพลงแรกนะครับ ง่ายไหม ง่ายๆนะครับ ไม่เหมือนกับเป็นเพลงม สาม เกรดไนน์เลยนะครับ ง่ายมาก ต่อไป โน้ตคาเบตหนึ่งชั้นตัวนี้นะครับ ตัว เล ลงมาเป็นตัว โซ โซ นะครับ มันจะเป็นเล แล้วตรงนี้เป็นหยุดคาเบตหนึ่งชั้นเหมือนกันใช่ไหมครับ เป็น eight note เอ้ย เป็น eight rest นะครับ eight rest สองตัวนะครับ อันนี้กรุ๊ปกันเป็นหนึ่งจังหวะ อันนี้กรุ๊ปกันเป็นหนึ่งจังหวะ แปลว่าอันนี้จะมาจังหวะยกนะครับ มาจังหวะยกของจังหวะที่สองนะครับ และนี่เป็นจังหวะที่สาม ถึงโซนี่แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นตัว ที ลงมาเป็นลา ลงมาเป็นโซ อันนี้เป็นมี โซ โด นะครับ นี่เป็น ลา โด เล โด ที แล้วก็โซ นะครับ คราวนี้สังเกตตรงนี้นะครับ เซตนี้ยาวๆเลย เหมือนข้างบนอีกอะ มีใช่ไหมครับ โซ เล เหมือนข้างบนเลย แล้วก็เป็นโด โซ ฟา มี โซ โซ ลา ที โด โด เหมือนเซตข้างบนเลยนะครับ แต่ตรงนี้มันต้องมีเครื่องหมาย repeat นะครับ แต่เขาไม่มีให้ แปลว่าพอถึงนี่ปุ๊บ เราต้องย้อนกลับไป ร้องทั้งหมดใหม่ พอถึงนี่ปุ๊บ เราค่อยกระโดดเข้า ever สองอันนะครับ ซึ่งจริงๆ จริงๆ มันเขียน repeat ตรงนี้ที่เดียวก็ได้นะครับ และตัดเลขสองนี้ออกไปเลยก็ได้นะครับ ก็คือร้องสองรอบ ซึ่งมันเหมือนกันเลยอะประตูสองประตูหนึ่งเหมือนกันเด้เลย ไม่เข้าใจว่ามี repeat ทำไม มีประตูทำไมนะครับ โอเค เรามาลองร้องท่อนที่สองดูนะครับ ตั้งแต่ Blossom of Snow นี่นะครับ ข้างบนนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ แนะนำให้ลากเสียงยาวไปเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะงงๆหน่อยๆ งงนิดนึง ลองดูนะครับ ตรง Blossom นะครับ พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง ไป เล โซโซทีลาโซมีโซโด ลาโดเลโดทีโซ มีโซเล โด โซฟา มีโซโซลาทีโด โด จบเพลงแล้วนะครับ เสร็จแล้วนี่คือย้อนเนาะเหมือนกัน เรามาลองร้องทั้งเพลงดูนะครับ ร้องโน้ตทั้งเพลงดู แต่สำหรับเนื้อเพลงนะครับ เราจะมาสอนกันในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับอาทิตย์นี้เราร้องเพลงอย่างเดียวก่อน โอเค มาตั้งแต่ต้นนะครับ พร้อมกับดนตรี เตรียมนะครับ หนึ่ง สอง ไป มีโซเล โด โซฟา มี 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 ฟาโซลา โซ มีโซเล โด โซฟา มีโซโซลาทีโด โด เลโซโซทีลาโซ มี โซโด ลา โดเล โดที โซ มีโซเล โด โซฟา มีโซโซลาที โด โดรอบสองไป้ามีโซเล โด โซฟา มี มีมีฟาโซลา โซ มีโซเล โด โซ ฟา มีโซโซลาทีโด โด เล โซโซมีลาโซมีโซโด ลาโดเล โด ที โซ มีโซเล โด โซฟา มีโซโซลาทีโด โด จบแล้วนะครับสำหรับการฝึกเนื้อร้องเพลง Edelweiss นะครับ อาทิตย์หน้าเราจะมาเจอกับเนื้อเพลงและก็คำศัพท์ทั้งหลายนะครับสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีครับ
Edelweiss, Edelweiss, every morning.